มืด ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ วันนี้ตัวเลข พารวยหวยสูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตรของฮานอยนะครับหวยฮานอยนะฮะ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำงวดวันที่ 14 นะครับ 14 พคนะครับ 2563 นะครับทุกท่าน เป็นมืดๆยังไงไม่รู้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มืดๆยังไงไม่รู้ ทีนี้ ก็มาดูกันนะครับทุกท่าน มืดจัง เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ รู้สึกว่าผมจะลงวันที่ผิดนะครับคลิปก่อนหน้านะครับฮานอยนะครับบอกวันที่ 13ผมจำวันผิดนะครับ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับเป็นวันที่ 12 นะครับ ซึ่งเมื่อวานวันที่ 13 ผมเรามาเขียนใหม่มันก็ จะได้ประมาณนี้นะครับทุกท่าน ต้นฉบับมันที่เขียนไปนะครับก่อนที่จะเอาโพสต์นะฮะนี่คือต้นฉบับนะฮะ แต่ก็ไม่ได้โพสต์นะครับเพราะว่าลงไปก็น่าลงผิดนะฮะ เมื่อวานนี้ ฮานอยออก 795 นะครับทุกท่าน ล่าง 63 นะฮะ ปกติก็เข้าที่ 95 นะครับเมื่อวาน 1 ชุดนะฮะเข้าชุดตัวกันนะไอตัวเน้นด้วยนะฮะไอที่วงกลมนี่คือเน้นนะฮะวงกลมแดงๆเนี่ย ส่วนตัวกันก็ที่จะ ที่ไม่ได้วงกลมนะฮะไอวงกลมแดงๆนี่ก็คือ ตัวเน้นเมื่อวานนะฮะทุกท่านนะฮะ เน้น5กับ2นะครับเมื่อวาน5กับ2นะครับ มาดูวันนี้นะครับพิเศษนะครับส่วนพิเศษเมื่อวานก็ไม่เข้านะครับทุกท่าน ก็เข้าตัวกลับนะครับแต่ว่าตรงๆไม่เข้าตรงๆนะครับเข้าตัวกลับนะฮะเมื่อวาน ชุดพิเศษนะครับเอามาดูวันนี้เลยนะฮะ วันนี้นะครับจากการคำนวณนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมปากกาดำเขียนนะครับจะได้ชัด จากการคำนวณนะครับวันนี้ฮานอยปกตินะฮะ ฮานอยปกติก็ได้0 06นะฮะ06 02นะครับ05 00นะครับ แล้วก็09นะครับ09นะครับ ต่อไปก็เป็น26นะครับ22นะ25 20และ29นะครับ มันมี25ชุดนะครับวันนี้แล้วก็มี46นะครับ42 45 40แล้วก็49เดี๋ยวผมจะมาแยกตัวเน้นให้นะฮะเดี๋ยวลงไปให้หมดก่อนนะฮะ56นะครับ56 52นะฮะ55 50 59นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ96นะฮะ92 95 90และ99นะครับ ก็จะได้25ชุดนะครับส่วนตัวผมเองนะครับที่ชอบนะฮะ ผมตัดให้เลยนะครับผมชอบ งวดนี้ผมเน้น6กับ5นะครับทุกท่าน เน้น2เน้น2เน้น6เน้น5นะครับ ก็จะมีแถวนี้นะครับเน้น2ก็จะมีแถวนี้นะครับ เน้น5นะครับเน้น5แถวนี้นะฮะ แล้วก็เน้น6นะครับนี่ฮะ ตัวเน้นนะครับทุกท่าน2 5นี่มานี่ลงมานี่ครับ2 5นะครับอันนี้ก็นี่ นี่คือตัวเน้นนะครับ เน้นในวงกลมนะฮะส่วนที่นอกวงกลมก็คือ ไม่เน้นนะครับทุกท่าน ก็ ลองพิจารณาดูนะครับใช้ ดุลพินิจของท่านพิจารณาดูนะครับ ชอบไม่ชอบนะฮะ ทีนี้ก็ พิเศษนะครับนอยพิเศษนะครับทุกท่านนอยพิเศษนะ นอยพิเศษ14 5 6 3นะฮะ มาดูกันครับ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษ ก็มาเริ่มกันที่ ฮานอยพิเศษนี่เริ่มวันที่10นะครับ10 10นะครับ10 20นะฮะ30 60 70และ90นะครับ เยอะจัง นะครับเดี๋ยวก็มันตัดออกตัว เด่นกันนะครับ เทคนิคก็เป็น11นะฮะ11 2 2 1นะฮะ31 61 71 91นะครับ แล้วก็22นะครับ22 2 2 3 2 6นะฮะ27 29นะครับ แล้วก็36นะฮะ37 39นะครับ66นะครับ67แล้วก็69นะฮะ77นะครับ79แล้วก็99นะครับ นี่ก็1 2 3 6 6 4 24 25 26ชุดนะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับทุกท่าน นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษนะฮะ วันที่14เดือน5ปี63นะครับก็มารอผลนะครับเย็นนี้ว่า ตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะมานะครับทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับหรือว่านำไปใช้นะครับส่วนตัวเน้นนะครับเราดูตัวเน้นกันนะฮะ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับ ตามสถิติแล้วนะฮะ ตามสถิติแล้วผมเด่นให้ไปที่ เดี๋ยวกันนะ ผมเด่นให้ไปที่ 3นะครับ3กับ3กับ6นะครับทุกท่าน3กับ6นะฮะหนึ่งตัว นี่ฮะเด่นนะครับไปที่3กับ6นะฮะ ส่วนตัวนะฮะส่วนตัวนะครับ ให้ไปที่3กับ6นะครับทุกท่านก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกท่าน ผิดถูกประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับทุกท่านนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ